นี่คือคลิปซ้อมของยอดขุนพลแหละครับที่เตรียมตัวจะสู้ในรายการวันลุมพินีครั้งที่ 131 ครับก็ถือว่าเป็นบททดสอบด่านแรกครับของยอดขุนพลวีรศักดิ์เล็กยิมเขาได้เลิกเปิดตัวครับเจอกับทางนักชกอันโตนิโอเนี่ยก็อาจจะมีไฟต์ต่อยในไทยบ้างที่ราชดำเนินแล้วก็ถ้าล่าสุดเลยที่เห็นคลิปก็จะมีต่อยที่กุนขแมร์ชนะน็อกเขมรมาครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นอะไรยังไงมายอดขุนพลแฟนมวยชาวไทยรู้ดีอยู่แล้วเพราะเขาคือแชมป์ K1 ในปี 2024 นะครับก็คือได้แชมป์ K1 ในปี 2024-2025 ครับเป็นแชมป์ Top King Thailand Series รุ่น 70 กิโลกรัมแชมป์แม็กมวยเอ็กซ์ตรีมรุ่น 70 กิโลกรัมครับนี่คือยอดขุนพลวิรศักดิ์เล็กหรือว่ายอดขุนพลไฟท์คลับครับนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนักชกที่เป็นดาวดังแล้วก็ไปสร้างชื่อครับสร้างความภาคภูมิใจกับแฟนมวยชาวไทยหลายคนเลยยอดขุนพลสิทธิ์มนชัยจอมบู๊พลังเดือดครับนักชกวัย 30 ปีจากนครราชสีมาเขาจะเจอกับทางนักชกอย่างอันโตนิโอมาติเนสครับนักชกร่างโยงวัย 24 ปีเจ้าของแชมป์มวยไทยสหรัฐอเมริกาที่จะมาเปิดตัวครั้งแรกเช่นกันโดยจะสู้กันในกติกามวยไทยรุ่น 148 ปอนด์ครับขึ้นเป็นคู่เอกวันลุมพินี 131 ถ่ายทอดสดวันที่ 31 ตุลาคมนี้ครับนี่คือคู่เอกของรายการและก็จะชกเป็นกติกามวยไทยเรามีคลิปทั้งที่ยอดขุนพลลองต่อยนวมเล็กและนั่นนี่ก็เห็นกันนะครับแล้วก็อาจจะมีคลิปสลับกันมาบ้างของอันโตนิโอที่ได้สู้แล้วก็มีภาพพอให้เห็นผลงานนะครับคืออันโตนิโอก็ต่อยหมัดอะไรก็ได้เหมือนกันวันนี้ก็ต้องมารอดูเลยครับว่าจะบุกบูสู้ดีแล้วก็เบียดสู้กับยอดขุนพลที่หลักเหลี่ยมชั้นเชิงดีแล้วก็หมัดคมในยังไงเพราะว่าขนาดต่อยนวมใหญ่ K1 เนี่ยยอดขุนพลเองก็ทุบคู่ต่อสู้น็อกมาเป็นว่าเล่นเหมือนกันครับยอดขุนพลครับเป็นที่คุ้นหูของแฟนมวยชาวไทยมาอย่างช้านานเลยในฐานะนักชกสายบู๊ผ่านศึกเดือดมาแล้วนับไม่ถ้วนครับทั้งเวทีใหญ่เวทีเล็กแล้วก็สั่งสมเกียรติประวัติคว้าแชมป์รายการในประเทศมาแล้วอย่างมากมายถ้ารายการหนึ่งที่ดังๆแต่ก่อนที่เอาต่างชาติเข้ามาต่อยจะมีรายการ Top King และก็แชมป์แม็กมวยไทยเอ็กซ์ตรีมนะครับแล้วก็ปี 2567 ครับยอดขุนพลเองก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยโดยการเป็นนักชกไทยคนที่ 5 ที่สามารถก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ K1 นะครับในเข็มขัดรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่จากสถิติรวมครับ 104 ครั้งนะครับเขาชนะ 104 ครั้งจากการต่อย 144 ไฟท์ครับก็ตลอดการชกอาชีพของยอดขุนพลเนี่ยถือว่าสุดๆแล้วครับและนี่ครับพอมีรายการที่อาจจะแปลกใหม่ขึ้นมาหน่อยถือว่าแต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีในการต่อยนวมเล็กครั้งนี้แหละเป็นสิ่งที่ยอดขุนพลก็ต้องมาพิสูจน์ฝีมือตัวเองเหมือนกันเจอกับนักชกแล้วก็เรื่องของน้ำหนักเรื่องของการปรับเวทปรับตัวมันก็จะแตกต่างออกไปจากรายการอื่นหลายคนมองว่าวันเนี่ยคือดิวิชั่นที่สูงที่สุดในกติกามวยไทยณปัจจุบันนี้ถือเป็นบทพิสูจน์ถึงความเก่งกาจของเขาได้เป็นอย่างดีเลยครับซึ่งตอนนี้ถึงเวลาเหมาะสมแล้วที่เขาจะพุ่งชนความท้าทายครั้งสำคัญในวันเพื่อไล่ล่าความสำเร็จครั้งใหม่บนเวทีระดับโลกครับเราก็เห็นแล้วนะครับว่า เทพๆในไทยอ่ะมาเจอกับคนอื่นๆในรายการวันเนี่ยก็จะได้เสียวได้ลุ้นทุกคู่ครับไม่ใช่แบเบอร์เหมือนต่อยกับรายการอื่นๆนี่เป็นอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งคู่มวยที่น่าสนใจเลย ส่วนน้องอันโตนิโอก็ประสบการณ์โชคโชนครับในเวทีสมัครเล่นในบ้านเกิดมาประมาณสัก100ไฟได้กวาดแชมป์แบบ27รายการอ่ะแล้วก็ยังโชยชกมวยสากลสมัครเล่นอีก30ไฟก่อนก้าวเข้าสู่เส้นทางนักชกอาชีพแบบเต็มตัวเมื่ออายุ18ปีและก็ออกเดินทางลงแข่งเก็บขันประสบการณ์ทั่วโลกครับเขาเก็บประสบการณ์มาทั่วโลกแล้วอย่างที่บอกกุนขแมร์มวยไทยมีเห็นแวบๆซ้อมกับทางสอเดชพันธ์นะครับมาเก็บตัวกับสอเดชพันธ์ด้วยเขาก็เตรียมจะดวลกับนักชกสายบู๊อย่างยอดขุนพลครับเพื่อที่จะแย่งแต้มชัยไฟแรกในเวทีนี้กันงานนี้ครับดูเหมือนว่าวันปล่อยข่าวมาว่ายอดขุนพลเสียเปรียบส่วนสูงถึง12 เซนติเมตรเขาจะงัดลีลาการบู๊แหลกออกมาปราบอันโตนิโอได้หรือไม่ครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคลิปที่ส่งกำลังใจให้กับทางยอดขุนพลแล้วครับเพื่อจะสู้กับนักชกต่างชาติวันศุกร์ที่31ตุลาคมนี้ครับแฟนกีฬาชาวไทยเนี่ยต้องรอติดตามกันเลยครับย้ำอีกทีนะครับศึกวันลุมพินี131ชกศุกร์ที่31ตุลาคมครับนี่เป็นหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับแล้วก็นี่คือคู่มวยที่ต้องรอดูเลยครับการเปิดตัวของยอดขุนพลเจอกับนักชกรูปร่างโย่งครับที่ได้เปรียบส่วนสูงยอดขุนพลถึง12 เซนติเมตรครับ
สองฮุก สองฮุกต่อย ตีน สอง หนึ่ง ยิบ ตั้งไว้ตั้งไว้ เอาดิ ร่างกายดีเท่ากันเลยร่างกายดีเท่ากันเลย
โอ้ยขาปั้นนะขาปั้นนะ